ข่าวที่กำลังเขย่าทั้งเอเชียและโลกในตอนนี้คือการที่ประเทศไทย ประกาศเปิดตัว Nasr-2000 ขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ ที่สามารถโจมตีได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่เพียงการพัฒนาอาวุธธรรมดาแต่เป็นสัญญาณบอกว่าไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของภูมิภาค การเปิดตัวครั้งนี้สร้างความตื่นตัวในหลายประเทศทั้งจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และแม้แต่มหาอำนาจตะวันตกต่าง ก็เริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คือครั้งแรกที่ไทย แสดงศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ ระดับนี้ต่อสาธารณะ จุดกำเนิดโครงการ Nasr-2000 โครงการ Nasr-2000 เริ่มต้นขึ้นเมื่อเกือบ 10 ปีก่อนภายใต้แผนพัฒนากองทัพไทย ให้มีความสามารถตอบโต้และยับยั้งภัยคุกคามจากระยะไกล ชื่อ NASR มาจากภาษาสันสกฤตและอาหรับหมายถึง ชัยชนะ ซึ่งสะท้อนถึงเป้าหมายของโครงการอย่างชัดเจน เบื้องหลังคือความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย และพันธมิตรด้านวิศวกรรมอาวุธจากหลายประเทศ ในเอเชีย โดยใช้หลักการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขการนำเข้าอาวุธจากต่างชาติ สมรรถนะทางเทคนิคจุดที่โลกต้องหันมามอง ขีปนาวุธ Nasr-2000 เป็นขีปนาวุธแบบ INTERMEDIATERANGE Ballistic Missile IRBM ซึ่งมีระยะยิงครอบคลุมถึง 2,000 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าจากแผ่นดินไทย สามารถครอบคลุมเป้าหมายได้ตั้งแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ ไปจนถึงบางส่วนของเอเชียตะวันออก คุณสมบัติเด่นของมัน ได้แก่ ระบบขับเคลื่อน 2 ขั้นตอน Two Stage Solid Fuel Propulsion ทำให้พร้อมยิงภายในไม่กี่นาที ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่าง GPS GLONASS และระบบนำวิถีเฉพาะที่ไทยพัฒนาเองทำให้ความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า 10 เมตร หัวรบหลายแบบรองรับทั้งหัวรับระเบิดแรงสูง HE หัวรบเจาะเกราะและหัวรบ EMP สำหรับโจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ ความเร็วสูงสุดมากกว่า Mach 8 ทำให้สกัดกั้นได้ยากมาก ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การมีขีปนาวุธพิสัยไกล 2,000 กิโลเมตร หมายความว่าไทยสามารถปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง และพันธมิตรได้จากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องส่งกองกำลังออกไปประจำการนอกประเทศ สิ่งนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านและคู่แข่งศักยภาพสูง ต้องทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศใหม่ทั้งหมด เพราะเส้นทางการโจมตีที่เป็นไปได้ของ Nasr-2000 ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักในภูมิภาค นักวิเคราะห์บางคนถึงกับมองว่าไทยได้ก้าวสู่สโมสรประเทศที่มีกำลังยับยั้ง Deterrence Club ซึ่งปกติแล้วมีเพียงมหาอำนาจเท่านั้นที่ครอบครอง ปฏิกิริยาจากนานาชาติ ทันทีที่ข่าวเปิดตัวถูกเผยแพร่สื่อระดับโลกจาก CNN BBC NHK และ Al Jazeera ต่างรายงานอย่างต่อเนื่อง จีนส่งสัญญาณว่ากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมย้ำว่าความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ควรอยู่บนพื้นฐานของความร่วมมือ อินเดียมีท่าทีผสมทั้งยอมรับในศักยภาพของไทย และมองว่านี่อาจเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แสดงความกังวล ด้านเสถียรภาพในภูมิภาคแต่ก็เริ่มประเมินความเป็นไปได้ในการร่วมมือด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศกับไทย สหรัฐและรัสเซียไม่ได้วิจารณ์ตรงๆ แต่แหล่งข่าววงในเผยว่า ทั้งคู่กำลังประเมินผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคนี้ ความหมายต่อประเทศไทย สำหรับประเทศไทยนี่คือการประกาศว่า เรามีศักยภาพ ปกป้องอธิปไตย และผลประโยชน์แห่งชาติ ในมิติที่ลึกกว่าเดิม Nasr-2000 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหารแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตเพราะเมื่อประเทศมีขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์สูงขึ้น เสียงของเราบนโต๊ะเจรจาก็มีน้ำหนักมากขึ้น นอกจากนี้โครงการยังเป็นการสร้างงานและพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมขั้นสูงในประเทศ ตั้งแต่ระบบนำวิถีอากาศพลศาสตร์วัสดุทนความร้อนจนถึงเทคโนโลยีหัวรบ ซึ่งสามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมพลเรือนในอนาคต ความท้าทายและคำถามที่ยังคงอยู่ แม้ Nasr-2000 จะเป็นความภาคภูมิใจ แต่ก็มีคำถามตามมามากมาย จะรักษาความลับและความปลอดภัยของเทคโนโลยีได้อย่างไร ประเทศไทยจะบริหารจัดการความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียด การบำรุงรักษาและการพัฒนาในรุ่นถัดไปจะต้องใช้ทรัพยากรและงบประมาณมากเพียงใด นี่คือโจทย์ที่รัฐบาลและกองทัพต้องวางแผนอย่างรอบคอบ เพราะความได้เปรียบทางเทคโนโลยี จะไม่มีความหมายถ้าขาดยุทธศาสตร์ที่ยั่งยืน บทสรุปจุดเปลี่ยนของภูมิภาค การเปิดตัว Nasr-2000 คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพไทย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีทั้งเสียงชื่นชมและกังวลแต่ปฏิเสธ ไม่ได้ว่าการพัฒนาครั้งนี้ทำให้ประเทศไทย ถูกยกระดับบนเวทีโลกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในโลกที่ความมั่นคงและเทคโนโลยีทางทหารกำลังกลายเป็นปัจจัยกำหนดทิศทางการเมืองระหว่างประเทศ Nasr-2000 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของยุคที่ไทย จะไม่เป็นเพียงผู้เฝ้ามองแต่จะเป็นผู้เล่นหลักในเกมยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค